ครับพี่
ค่ะ ตามเมื่อเช้าเนาะ วี ที อี
อ๋อ
ยังไม่ผ่านยังไม่ follow
ยังครับยังอยู่อยู่เฉยๆก่อนอย่าอย่าอย่าเพิ่งคันมือ
ค่ะแล้ว อ่าไม่ได้
อ่าฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้ก
เท่าเดิม
็ ก็เหมือนเดิม <coughs> หนึ่งรับหนึ่งจุดหนึ่งสาม
ค่ะ อืม
แล้วก็หนึ่งจุดศูนย์แปด
ค่ะ
cut loss แต่นี่มันอาจจะอาจจะเยอะเกินไปแล้วก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งจุดหนึ่งแล้วกัน
จ้า
cut loss แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ประมาณหนึ่งจุดหนึ่งจุดสองหก
ค่ะ
ครับ แล้วก็อืมผมดูให้ดู
อืม
property ใช่ไหมฮะพี่ที่บอก Q House
ค่ะค่ะแอล พีเอ็น Q House
แอล พี เอ็น อันนี้เพิ่มอีกตัวแล้วกันสิริ
ค่ะ อุ้ยสิรินี่เอาเหมือนกับปิงเลยนะ
อืมครับ
เทคนิคของของอ๋องเป็นยังไงคะอ่ะว่ามา
ก็ก็ภาพมันก็เหมือนเหมือนเหมือนตัวทั้งกลุ่มอะพี่คือลงมาพอสมควรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จ้ะ อืม
แล้วก็ตัวนี้เป็น top pick เราด้วย
สิรินะ
ใช่ครับอือ ฮึ
top pick วันไหนเมื่อไหร่ยังไง
เอาทั้งทั้งกลุ่มคือถ้ากลุ่มเนี้ยให้เลือกเราชอบสิริครับอ่าฮะทั้งด้านของ
ค่ะค่ะ
valuation ใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวคอนโดเขาก็เริ่มขายดีแล้วนะ
อืม ค่ะ
ครับผมก็นั่นแหละครับจะดูสิริอีกตัวละกัน property ผมว่ารอบนี้ก็น่าจะมานะลงมาเยอะหลายตัว
ค่ะ
ครับผม
อืม
ส่วนเซ็ตภาพเซ็ตก็อาจจะอาจจะมีย่อบ้างมันขึ้นมาชนแนวต้านประมาณหนึ่งสี่เก้าสามแล้วไม่ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะมีอาจจะมีการเริ่มย่อละส่วนประเด็นเรื่องกรีซเนี่ยคือหลังที่ช่วงช่วงบ่ายมีข่าวดีเข้ามาใช่ไหมครับพี่
อืม ค่ะ
อืมตลาดมันก็คือมันขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วอะอืมมันก็ทำให้ขึ้นได้ต่อเนี่ยมันมันก็ยาก
ค่ะ
แล้วก็ถ้าดูไปข้างหน้าอีกเนี่ยตอนนี้เหมือนกับว่าเอ่อตกลงกันได้แล้วในรายละเอียดระหว่างระหว่างเจ้าหนี้แล้วก็ทางกรีซใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้อยู่ที่กรีซเองเนี่ยจะต้องนำข้อเสนอเนี่ยไปผ่านสภาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายนะว่ามันจะได้เสียงข้างมากหรือว่าจะโดนต่อต้านหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นความเสี่ยงอยู่ว่ามันก็จะยื้อออกไปอีก
อืม
นะครับก็ต้องติดตามผมว่ามันก็มันก็หนังชีวิตอะเรื่องเรื่องกรีซเนี่ยนะครับแต่ว่าคือจะกระทบตลาดมีนัยยะไหมผมว่าก็มองไม่เพียงแต่แค่มาแบบชั่วครั้งชั่วคราว
ค่ะ
นะครับในช่วง timing ที่มันพอเหมาะอย่างตอนนี้มัน
ค่ะ
มันเอ่อในระยะสั้นเนี่ยมันร้อนแรงไปแล้วก็ไม่ผ่านแนวต้านหนึ่งสี่เก้าสามแล้วก็ประเด็นกรีซเนี่ยต้องต้องตามต่ออาจจะมีเอ่อความกังวลเข้ามาอีกดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ดัชนีเนี่ยพวกนี้เอ่อ
ค่ะ ค่ะ
upside จะเริ่มจำกัดแล้วก็น่าจะตัวลงมาก่อน
ค่ะ
ก็มองที่แนวรับหนึ่งสี่แปดสอง
ค่ะ
นะครับแนวแนวรับหนึ่งสี่แปดสองแล้วก็ถัดไปที่ประมาณหนึ่งสี่เจ็ดสี่
ค่ะ ค่ะ แล้วในส่วนของซีรีส์ยูล่ะคะ
ครับ ถ้าซีรีส์ยูเนี่ยก็คือตอนนี้ถ้าใคร long ไปแล้วอาจจะปิด long นะฮะมา short สั้นๆก็ได้
ค่ะ
นะครับผมมองอันนี้มีแนวต้านเก้าเจ็ดสี่ไม่ผ่าน
เก้าเจ็ดสี่
เพราะว่ารู้สึกมันปิดเก้าหกหกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับก็ถือว่าก็โอเคนะจุดราคาปิดกับจุด cut loss ไม่ไกลกัน
ค่ะ
ก็เน้นเป็น short ละกันพรุ่งนี้ถ้าใคร <coughs> แบ่งเป็นสองฝั่งละกันนี้กันคือคือที่ long อยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่ long อยู่เนี่ยอาจจะมอนิเตอร์พรุ่งนี้ผมให้ดูสักถ้าต่ำเริ่มต่ำกว่าเก้าหกสามไม่ดีละ
ค่ะ
แล้วก็เต็มที่เก้าหกศูนย์คือต่ำกว่าอาจจะเริ่มปิดสถานะ long ทั้งหมด
ค่ะ
เพื่อล็อก profit ไปก่อน
ค่ะ แต่ถ้าไป
นะครับ
ข้าง
ข้างบนเก้าเจ็ดสี่ผมว่าก็ยังไม่ไม่น่าผ่าน
อ่า ก็ทยอยปิดอ่า
ก็ปิด short ที่เก้าเจ็ดสี่
อ่า ปิด short มา อ่า
ใช่ก็คือตอนนี้เน้นปิด short สำหรับฝั่ง
ค่ะ
long
ฝั่ง long ทยอยปิด
ส่วนส่วนคนที่จะเปิดสถานะใหม่อันนี้ผมให้เล่น short สั้นๆละกัน
อืม
ครับพรุ่งนี้เป็น Open Short แล้วก็ถ้าสูงกว่าสักเก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดห้า cut loss
ค่ะ ขา short อ่ะ
แล้วก็แล้วก็ไปปิดที่แนวรับประมาณเก้าหกศูนย์แล้วก็เก้าห้าสี่
ค่ะ โอเค
ครับอืมครับประมาณนี้
อ่า จ้ะ อ่ะ
ครับ
หมดละ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ครับไม่มีอะไรแล้วครับ
ได้ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ดู
ครับ
ไมด้าแล้วก็สิรินะคะ
ครับได้ครับ
ค่ะค่ะ